มารีวิวสวนกันจ้าดาลาลากันนะคะ อ่ะสวนเรา อาจจะ นะคะ เอ๊ะ นะคะทุกคนก็จะแบบมันใหญ่อยู่นะ ใหญ่มากนะ
อุ้ยไม่ใช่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 เอาคืนมาก่อนแป๊บนึง เอาคืนมาก่อน
ดาดา ดู นี่ อ่ะทุกคนรีวิวสวนกัน ทุกคน ต้นมะพร้าวเพิ่งปลูกไปตะเกียน1 2 3 4ตะเกียน
เอ้ยอย่างนี้
อันนี้ก็ต้นมะพร้าวกันนะคะเพื่อนจะให้ของแค่ก็เลยต้องอยู่นิ่งๆนะคะ แต่ทุกคนเห็นต้นตรงนั้นไหมน่ะต้นตรงที่เราสังเกตไว้ที่เราซูมออกแล้วเป็นแค่ถึงตรงต้น
โอ้ย
สีน้ำตาลน้ำตาล แต่ทุกคนเราอยากมากเลยแขนของทุกคนแล้วกัน แต่เราไม่อยากเราจะไม่เก็บ
เอาคืนมาก่อนไม่ใช่เหรอ
แต่นะคะเดี๋ยวเปิดไปนะเผื่อ
เอาเอาเอา
ถ้า โอ้โหเดี๋ยวเอาเดี๋ยวคืนเดี๋ยวเอาคืนเดี๋ยวคืนไม่เอาแล้ว
จะเอาเลยก็ให้ไปตัวนึง
คนก็
ตัวนี้ตัวหนักกว่า
เดี๋ยว ตอนนี้เป็นน้ำแข็งเลยนะคะเพราะเป็นติดสถานะนะ
ตัวนี้หนักกว่า
อันนี้มันยังไม่ติดสถานะก็จะ เรื่อยๆ
ตัวนี้หนักกว่า
ก็จะแบบ เรื่อยๆนะคะ อันนี้เป็นที่ทำอาหารนะ
โอ้ยเอาเร็ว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 
จะต้องทำตามคำสั่งของเพื่อนอีกนะคะ
ตัวนี้หนักกว่า ใช่ เฮ้ยเอาไปขายที่ไหน ตัวเลนะ ตัวเลจะไปขาย ไปขายยัง
ก็คืออันนี้แรงวะ
ไม่ต้อง
ตัวแรงทุกคนช่วยหน่อยนะคะตัวแรงไหม บอกทีนะคะ อันนี้สูงสุด ที่เรียกมาก็คือ ผลผลิตโตไวค่ะ อันนี้ก็ต้นแลค่ะต้นแลต้นแลสุ่มได้ต้นแลต้นแล
เก็บ
อันนี้ใช่ต้นแลไหมบอก ส่วนอันนี้ส่วนสองส่วนหนึ่งยังนี่ มีตังเยอะอยู่ค่ะนี่เรื่องที่มี อันนี้จะเป็น สวน ไม่ต้องแปลกใจทำไมเราเป็นหมาป่ากัน ไอ้ตัว ก็ถ้าเป็นหมาป่าก็มันจะกระโดดสูงแต่ถ้าเป็นตัวไอ้เนี่ยมันก็จะวิ่งเร็ว แต่ส่วนใหญ่จะเป็นส่วนใหญ่มันจะสู้หมาป่าก่อน อันนี้เราไม่รู้ร้านเอาไว้ทำอะไรนะคะก็วิ่งหนีค่ะ ไม่รู้ตอนนี้เขา
ต้อง
restock กันหรือยัง จะไม่ restock ก็จะรีนานกัน ไปดูหลัง แต่มีตังอยู่เป็นตัวอะไรไม่รู้ ตังเรามีเยอะอยู่เหมือนกันแต่ว่า สวนไม่ใหญ่เพราะว่าอันนี้เป็นสวนสองที่เคยบอกว่ามันคือสวนสองนะครับ ไม่ได้มาขายไม่รู้นะรั้วรั้วรีรั้ว ถ้ามีก็จะซื้อแต่ถ้าไม่มีก็ไม่ซื้อ restock กันหรือยัง restock หรือยังนะคะ อันนี้สวยอ่ะอยากได้อ่ะแต่ไม่20เองอ่ะแต่มี19เอง อันนี้ไม่มาขายเลย
แต่หนูเก็บ
สถานะอะไรวะเนี่ย ใส่น้ำให้ต้นไม้รัวๆแบบนี้ ของดีจริง
หาแล้วไหนก็ไม่
นี่ค่ะสวนแล้วก็มีแค่นี้เลยนะคะบ๊ายบายค่ะ
แต่ทุกคนหนูมีอันเนี้ย
เก็บภาพ